สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศิวกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรีวิวด่วนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คลิปนี้กลับมาเอาใจแฟนๆ ที่มองหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งในสไตล์ พี พี วี จากค่าย ISUZU กันบ้างดีกว่านะฮะ บอกเลยว่าเป็นรถที่เปลี่ยนไปด้วยสมรรถนะนะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์นี่ สามจุดศูนย์ เลย เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดแล้วก็เป็น โฟร์ wheel ได้ด้วยนะเลขไมล์น้อยๆ มากๆเลย แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ รุ่นนี้ Isuzu Mu X นะฮะ บอกเลยว่ายอดขายป้ายแดงนะ อาจจะไม่ได้เปรี้ยงไม่ได้ปัง แต่พอเป็นมือสองฮะ ด้วยความที่ราคานั้นถูกกว่าคู่แข่งค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นบอกเลยนะว่าขายดีมากๆเลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสาม Isuzu Mu X ตัวท็อป สามจุดศูนย์ Navigator ไมล์ แปดหมื่น อ่ากลับมาอีกแล้วนะฮะ Isuzu Mu X รอบนี้เอาตัวท็อปมารีวิวเลย เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เกียร์ออโต้ แล้วก็ โฟร์ wheel drive ด้วย และที่สำคัญนะ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะฮะ สวยด้วย ไมล์ก็น้อยแล้วก็ตัวท็อปสุดเลย เดี๋ยววันนี้มันมีดียังไงไปดูพร้อมๆกันเลยอ่าเรามาดูสเปครถและรายละเอียดตัวรถกันเลยนะฮะ ตัวนี้นะเป็นโมเดลแรกของ Mu X เลยนะ โมเดลผลิตปี สองพันสิบสาม ปลายปีนะฮะ จดทะเบียนก็ปลายปีนะฮะ สองพันสิบสาม เดือนธันวาเลยนะ และที่สำคัญนะฮะ เป็นรถของ Isuzu ตรีเพชรโดยตรงเลยนะ เรียกว่าเป็นรถที่ใช้กันเองในองค์กรนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแล maintenance อะไรเนี่ยเขาเข้าศูนย์เช็คศูนย์ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นรถของบริษัทของเขาเองนะ เป็นรถในในองค์กรของเขาไว้ใช้สำหรับพนักงานไว้ใช้งานทั่วๆไปนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงดิวถ่ายเขาถ่ายเช็คศูนย์ไม่มีหลุดไม่มีขาดแน่นอนนะ ก็ตอนที่เข้ามามีริ้วมีรอยก็กระจายค่อนข้างเยอะรอบคันนะ เพราะฉะนั้นคันนี้เก็บสีมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะฮะ สดใสสวยงามนะ แต่ว่ารับประกันเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคา มาด้วยสีฟ้าสดใสสวยงามนะฮะแล้วเป็นตัวท็อปสุดด้วย สามจุดศูนย์ DVD Navigator โฟร์ Wheel Drive ราคารถใหม่ป้ายแดงนะหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งพัน บาทนะเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนเลยนะฮะกระจังหน้าตัวแรกนะแบบเป็นโครเมียมใหญ่ๆก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะแทบจะไม่มีสะเก็ดหินไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะเพราะว่าเขาใช้แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะถือว่าใช้น้อยมากๆนะฮะอ่ะสีสันนะก็เก็บมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ออกแดดก็เงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายนะฮะสดใสสวยงามสีฟ้านับน้ำทะเลเลยสวยๆเลยนะฮะรุ่นนี้ก็มีไฟตัดหมอกให้แน่นอนเนาะเพราะว่าเป็นตัวท็อปแล้วก็มีไฟ Daytime แอล อี ดี มาให้ด้วยไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะฮะนี่แล้วก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสดใสสวยงามนะครับก็ขัดขัดให้นะฮะล้างๆขัดขัดให้ของเดิมอาจจะเริ่มเหลืองเริ่มหมองนะอันนี้ขัดขัดล้างล้างเรียบร้อยออกมาก็เออใช้ได้นะครับยังถือว่าอยู่ในสภาพสวยงามดีนะครับอ่าด้านหน้าก็เรียบร้อยนะฮะกระจังหน้าเป็นตัวแรกเลยฟิล์มครับมีให้รอบคันจาก ISUZU แถมให้เราขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะฮะอ่ะกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เท่ๆด้วยนะครับล้อแม็กนะครับเป็นสเปคเดิมจากโรงงานนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรนะเป็นแม็กอลลอยสีเทาหกรูพร้อมกับดิสเบรกล้อหน้าซึ่งล้อแม็กดูแล้วก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะไม่มีถลงถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะครับยาง ISUZU ให้เรามาเป็นยางของ Bridgestone Dueler นะครับเอ๊ะ High Terrain นะฮะยางให้มาที่เบอร์ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ยางปี สิบแปด นะฮะสัปดาห์ที่ ห้าสิบ ปี สองพันสิบแปด ทั้ง สี่ เส้น แต่ดอกยางครับยังสวยมากๆนะฮะถือว่ายังลึกยังนิ่มยังคมก็ใช้ได้อีก สอง ปี สบายๆเลยนะครับนี่เป็นยางลุยๆด้วยนะฮะเหมาะกับรถสไตล์ออฟโรดแบบนี้เลยดอกยางสวยมากๆซุ้มล้อยังอยู่ในสภาพสวยงามไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมสนงสนิมอะไรไม่มีแต่อย่างใดนะครับถือว่าโครงสร้างนี่เดิมๆเลยมาต่อกันที่ด้านข้างกันบ้างดีกว่านะฮะด้านข้างก็สีก็เรียบร้อยสดใสสวยงามนะฮะ แม้ว่าจะเก็บสีมารอบคันแล้วแต่เคาะไปก็ถือว่ายังบางๆใช้ได้นะฮะถือว่าทำสีไม่บ่อยนะครับถือว่าผิวยังใสนะครับแล้วก็ทำรอบเดียวกันเพราะฉะนั้นสีออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับสดใสสวยงามนะครับมีตัวยึดแหลกหลังคาให้เดี๋ยวเราขออนุญาตปีนให้ดูกันก่อนละกันนะฮะหลังคานี่ไม่ได้ทำสีนะฮะหลังคานี่เดิมๆเลยมีเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับด้านบนไม่ได้ยุ่งอะไรเนาะล้างให้อย่างเดียวนะครับอ่ะล้อหลังกันต่อเลยล้อหลังก็เป็นดิสเบรกด้วยนะฮะตัวนี้ตัวท็อปสุดเราจะได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับเป็น โฟร์ wheel ไม่พอได้ดิสเบรกล้อแม็กด้านหลังนะฮะก็เรียบร้อยสวยงามอาจจะมีถลอกเบาๆแต่ถือว่าไม่เยอะดอกยางนะฮะถือว่ายังลึกยังคมยังสวยยังนิ่มใช้ได้อีกสองปีสบายๆเลยนะฮะแชสซีสวยงามนะฮะไม่มีร่องรอยของสนงสนิมไม่มีร่องรอยของการชนหนักความตัดต่อน้ำท่วมอะไร นะครับอ่าไหนๆเปิดให้ดูฝั่งนี้ละดูโครงสร้างกันไปเลยทีเดียวแล้วกันนะฮะเป็นน็อตเดิมนะฮะแต่มีรอยถอดมาทำสีประตูไม่ได้ถอดนะฮะประตูนี่ของเดิมหมด marking จุดต่างๆอะไรเนี่ยยังอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คกันต่อเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามโอ้โหถือว่าคมมากๆนะฮะด้านหน้าขวาก็เดิมๆนะครับเม็ดอาร์คสวยงามเช่นเดียวกันนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยสติกเกอร์ฮะเรียบเนียนสวยงาม marking ยังอยู่ครบหัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นแต่อย่างใดประตูหลังขวาฮะซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยนะครับก็เดิมๆทั้งสี่บานนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอ่ะเม็ดอาร์คสวยงามแน่นอนนะฮะ หลังคาก็เม็ดอาร์คก็อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คก็อยู่ครบเลยสะโพกด้านขวากันบ้างเม็ดอาร์คสวยงาม marking อะไรก็ยังอยู่ครบ นะครับ marking อะไรก็ยังอยู่ครบ นะครับอ่าด้านขวาผ่านไปฮะพี่น้องต่อไปมาดูด้านหลังกันบ้างก็มีฟิล์มให้กระจกเดิมของ ISUZU หมดนะมีเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์เท่ๆให้ของโรงงานให้มามีไฟเบรกด้านหลังด้วยนะครับมีฟิล์มมีไล่ฝ้ากระจกเดิมของ ISUZU นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับฝาท้ายเดิมๆนะฮะฝาท้ายนี่น่าจะไม่ได้ทำสีเนาะฝาท้ายนี่เดิมๆหมดนะครับด้านหลังนะฮะกันชนหลังก็จะมีเป็นกาบตกแต่งเท่ๆแต่ว่าอันนี้เป็นของโรงงานนะฮะก็สเปคเดิมโรงงานก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับสเปคเดิมของโรงงานก็จะมีกล้องมองหลังให้หามุดกันก่อนหน่อยละกันนะฮะ ล้ออะไรไม่มีล้ออะไรหายนะฮะโดนขโมยเดี๋ยวหาให้นะครับอยากให้ดูโครงสร้างว่าเดิมหมดนะครับเพลาล้อสวยงามแชสซีสวยงามนะครับหาล้ออะไรเดี๋ยวหาให้นะฮะ ก็ส่วนใหญ่รุ่นนี้ก็โดนขโมยกันเรื่อยๆนะครับหัวน็อตเดิมฮะฝาโปร่งเดิมๆเลยหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับหัวน็อตเดิมๆเลยนะฮะนะครับเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ เม็ดอาร์คสวยงามตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันนะเม็ดอาร์คสวยงามอ่าเม็ดอาร์คสวยงามนะครับอ่าพรมพื้นก็สวยงามเรียบร้อยดีนะฮะด้านหลังก็เป็น สีดำนะแล้วก็มีแอร์เพดงแอร์เพดานอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับเราเอา รอบนอกกันให้จบก่อนนะครับอ่ะล้อหลังซ้ายเออก็เรียบร้อยดีถือว่าขับเก่งใช้ได้ไม่มีเบียดฟุตบาทนะครับไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะครับดอกยางปี สองพันสิบแปด ก็จริงนะแต่ดอกยางนี่ยังสวยมากๆยังลึกมากๆเลยนะฮะยังคมยังนิ่มใช้ได้อีกสองปีเนี่ยสบายๆเลยแล้วก็เป็นดิสเบรกล้อหลังด้วยซุ้มล้อนะฮะแชสซีสวยงามไม่มีร่องรอยของสนงสนิมไม่มีร่องรอยของการลุยน้ำไม่มีร่องรอยของการชนหนักแต่อย่างใดนะครับเม็ดอาร์คก็สวยงามนะฮะสวยงามเลยนะครับเพดานหลังคาเม็ดอาร์คอยู่คร บนะฮะซอกในประตูเชิญดูกันได้เลยฮะเดิมๆหมดเลยนะครับ บันไดนะฮะซ้ายขวาสวยงามอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรมีฟิล์มมีกันขโมยให้ก็เดิมๆเลยกระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับอ่าหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นตัวอักษรคมกริบสติกเกอร์ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาเม็ดอาร์คสวยงามนะครับ อ่าหลังคาก็เม็ดอาร์ค อยู่ครบนะฮะ อ่าอ่าล้อหน้าซ้าย นะครับก็เรียบร้อยดีไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรแต่อย่างใดได้ดิสเบรกสี่ล้อก็คุ้มแล้วนะครับยางปีสิบแปดก็จริงแต่ดอกยังเหลือเยอะมากๆนะฮะดอกยังสวยยังคมยังนิ่มใช้ได้อีกสองปีสบายๆแชสซีซุ้มล้อสวยงามนะฮะไม่มีร่องรอยของสนงสนิมไม่มีร่องรอยของการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมอ่ะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อเลยไปอ่ะเรามาดูห้องเครื่องกันต่อเลยนะฮะตัวนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ซีซีนะฮะ วี จี เอส Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับพร้อมกับเกียร์ออโต้ โฟร์ wheel drive ด้วยนะฮะเรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะฮะสิบสามกิโลเมตรต่อลิตรนะครับโครงสร้างนะฮะก็ฝั่งนี้ก็ซอกในนะฮะเดิมๆเลยตัวอักษรคมกริบนะฮะน็อตฝั่งนี้อาจจะมีรอยถอดนะฮะแก้มอาจจะมีรอยถอดนะฮะแต่ว่าแก้มก็ยังเดิมนะฮะก็อาจจะมีถอดมาทำสีบ้างนะฮะตามอายุรถนะครับแต่ว่าโครงสร้างหลักนี่เดิมหมดนะฮะเบรก เอ บี เอส อะไรก็ยังสวยงามนะฮะแก้มขวาสวยงามนะเบ้าโช้คสวยงามรูกลมคมกริบแผ่นกันร้อนยังสวยไม่เปื่อยไม่ยุ่ยนะครับสภาพเครื่องก็ถือว่ายังใสๆ marking จุดต่างๆยังอยู่ครบคานหน้ารุ่นนี้ดูง่ายไม่มีอะไรบังนะรูกลมรูกลม marking จุดต่างๆยังอยู่ครบรูกลมน็อตเดิมคานหน้าเดิมน็อตไม่มีขยับหม้อน้ำเดิมนะฮะแต้มสี marking ยังอยู่ครบเลยนะฮะคานหน้ารูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับแผ่นเพลทสวยงามไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะไม่มีรอยพ่นนะฮะรูกลมรูกลมบ่งบอกเลขตัวถังนะ เอ็ม พี หนึ่ง ที เอฟ เอส อะไรเนี่ยลงท้ายด้วย ที ศูนย์ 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด นะครับรูกลม รูกลมนะคานหน้าเดิมหมดนะฮะ โครงสร้างด้านในนี่เดิมหมดนะฮะแก้มซ้ายเดิมหน่อยนะฮะไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นอะไรฝาโปร่งก็เดิมนะครับแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีร่องรอยของการงัดแงะแกะเกาอะไรนะฮะ รูกลมคมกริบรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงแนวสวยงามน็อตเดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยพ่นโอเคไปฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยดีกว่า แอนไป เดี๋ยวจะเก็บแต่เสียงก็ได้เดี๋ยวค่อยมาเก็บก็ได้ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารกันต่อเลยครับไป ตัวนี้เป็นเบาะหนังแท้สีครีมจากโรงงานเลยนะฮะทางเรามาก็ฟอกให้อย่างเดียวนะไม่ได้ทำใหม่ไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับจะสังเกตได้ว่านะฮะ ปกติแล้วรถสไตล์เจ็ดที่นั่งเนี่ยจะค่อนข้างถลอกง่ายนะฮะจะมีแบบว่ารอยขึ้นแบบกระโดดขึ้นกระโดดลงมีการเสียดสีกับกางเกงนะฮะจะทำให้มีการมีรอยขีดข่วนค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าคันนี้ถือว่าน้อยนะฮะถือว่ามีรอยบ้างแต่ว่าน้อยมากนะถือว่าก็ดูแลใช้รักษาเนาะเป็นอย่างดีเพราะว่าเขาใช้แค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเพราะฉะนั้นสภาพเบาะนี้จะยังสวยมากๆนะครับแล้วก็ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ขึ้นลงเอนหน้าเอนหลังนับได้หมดเลยพวงมาลัยก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยนะฮะก็อาจจะมีถลอกบ้างเบาๆเนาะ นะแต่ว่าถือว่าไม่เยอะนะฮะก็ถือว่ายังดูดีใช้ได้โลโก้อะไรยังสวยงามแผงประตูอะไรก็ยังสวยงามลายไม้อะไรก็ยังสวยงามนะฮะถือว่าก็ใช้รักษาอยู่นะครับวัสดุอุปกรณ์ก็ไม่ค่อยถลอกเท่าไหร่นะครับถือว่าใช้รักษามากๆนะครับเพราะบอกเลยนะรถสไตล์ โฟร์ wheel นะส่วนใหญ่เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยจะค่อนข้างใช้โทรมมากนะแต่คันนี้เท่าที่ดูเนี่ยน่าจะไม่ค่อยได้เอาไปลุยป่าอะไรเท่าไหร่หรอกส่วนใหญ่จะวิ่งใช้กันเองในบริษัท ISUZU เขาเพราะฉะนั้น จะค่อนข้างจะสดกว่านะสดกว่า โฟร์ wheel drive ที่ประเภทเอาไปลุยป่าอะไรกันบ่อยๆนะครับตัวเบาะนะฮะยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์สวยงามนะครับอ่ามีรูติดตั้งคาร์ซีทเด็กแบบ ISOFIX ให้นะอันนี้เราทำความสะอาดฟอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้หุ้มใหม่ไม่ได้ทำอะไรนะเบาะหลังนะครับพับแบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับเด้งขึ้นมาแบบนี้ได้ก็สามารถที่จะปีนเข้าปีนออกได้ง่ายๆเลยนะครับก็ถือว่า เบาะนี้พับได้ค่อนข้างหลากหลายวิธีนะฮะเราสามารถที่จะพับราบลงไปเพื่อ จะได้จุสัมภาระเยอะขึ้นได้นะฮะทีนี้เราก็จะมีสเปซในการวางของเต็มที่เลยฮะมีร่องวางแก้วน้ำให้มีแอร์เพดานให้ครบทุกที่นั่งเลยนะครับมีหน้าจอ DVD ให้ด้วยตรงนี้จะเป็นช่องเก็บอุปกรณ์ถอดล้อและแม่แรงนะฮะก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะโครงสร้างก็เดิมๆหมดเลยนะครับตัวเบาะดูกันไปยาวๆเลยฮะไม่ได้ทำอะไรนะฟอกให้อย่างเดียวเพราะว่าเขาใช้ ค่อนข้างน้อยแล้วดูลักษณะส่วนใหญ่จะขับกันแค่คนเดียวนะครับด้านหลังนี่น่าจะไม่มีใครนั่งเลยแหละนะเพราะว่าตัวเบาะเองนี่ยังไม่ค่อยมีริ้วมีรอยอะไรเลยนะถือว่า ใช้รักษามากเพราะต้องบอกว่าเบาะสีครีมนี่จริงๆนั้นดูแลยากมากนะแต่ว่าได้สภาพที่ถือว่าสุดยอดนะครับตัวเบาะก็พับลงมายกแบบนี้ได้อ่านะครับหรือจะพับราบ แล้วก็เก็บของ แบบนี้ได้ยาวๆเลยนะครับ อ่ะตัวเบาะหน้าเป็นเบาะธรรมดานะฮะ เฉพาะคนขับที่เป็นไฟฟ้านะฮะตัวเบาะคนนั่งด้านซ้ายนี่จะเป็น manual นะแต่ว่าให้ดูสภาพละกันว่ายังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะ อ่าเนื้อเบาะอะไรยังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆอ่าไปลองขับกันเลยไป อ่าเรามาลองขับกันเลยนะตัวนี้ดีหน่อยมีมือจับช่วยในการขึ้นลงด้วยนะครับคันนี้นะฮะเป็นกุญแจปุ่มไม่ใช่ปุ่มสตาร์ทนะฮะแต่เป็น immobilizer เขาเรียกว่ากุญแจแบบเตาแก๊สนะครับต้องใช้บิดนะกุญแจ immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ อ่า ก็คล้ายๆ push start ฮะแต่เป็นแบบบิดแบบเตาแก๊สเลขไมล์ปัจจุบันนะ แปดหมื่น กิโลเมตรพอดีนะเปิดแอร์ก่อนแล้วกันร้อนแล้วกันเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับความแรงได้เจ็ดระดับนะฮะปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลได้นะฮะคอนโซลด้านหน้านะฮะเป็นพลาสติกสีดำยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสดใสสวยงามไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนะมีเก๊ะเก็บของให้ก็ตามสเปคเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเก๊ะตรงนี้ก็จะมีรูชาร์จอุปกรณ์ไฟฟ้า อะไรเนี่ยมาให้ตามปกติตามมาตรฐานของเขา ฟิล์มรอบคันนะเขาให้ สาม เอ็ม มาขอบพระคุณ ISUZU มากนะครับพวงมาลัยนะฮะเป็น power นะครับก็เออถือว่า firm ใช้ได้นะฮะไม่หนักไม่เบากำลังพอเหมาะพอดีมือนะครับไม่มี cruise control นะครับตัวแรกจะไม่ได้มี cruise control แต่มี multi function ให้เปลี่ยนเพลงเพิ่มเสียงรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์ต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์ได้นะครับระบบความปลอดภัยนะ Airbag คู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส กระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะที่คนขับเป็นแบบออโต้ด้วยแล้วก็กระจกมองข้างพับด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะฮะนี่ครับก็ใช้งานง่ายๆสบายๆเลย central lock ใช้งานได้ตามปกติ นะครับนี่นะฮะเรียบร้อยดีนะครับหน้าจอ DVD สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะเล่น DVD ได้เป็นระบบสัมผัสด้วยแล้วก็มี Navigator ให้นะครับมีโหมดภาษาไทยให้ด้วยนะฮะก็เป็นระบบสัมผัสใช้งานง่ายๆสบายๆนะฮะแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ในตัวอยู่แล้วนะครับตามสเปคเดิมจากโรงงานนะครับระบบความบันเทิงนะฮะเป็นระบบ Surround Dolby Digital ต่อบลูทูธได้นะครับใส่ เอส ดี card ได้นะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์เล่นเพลงจากมือถือได้นะครับเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับใช้งานง่ายๆก็เดี๋ยวไปศึกษาเพิ่มเติมกันเองนะครับตัวเกียร์นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็ยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยดีหัวเกียร์ก็ค่อนข้างยังสมบูรณ์นะฮะเป็นลายไม้นะครับมี manual mode ให้นะฮะเพิ่มลดเกียร์ได้ง่ายๆเลยและที่สำคัญก็มีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ four wheel drive เลยนะฮะทั้ง four high four low แล้วก็ขับสองล้อมีให้ครบเลยนะครับที่บังแดดนะฮะก็ของคนขับจะไม่มีกระจกแต่งหน้าให้นะยังอยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยงามรวมถึงเพดงเพดานอะไรนี่ก็ยังเรียบร้อยดีนะฮะ ก็รถบริษัทเขาห้ามตกห้ามแตกห้ามเจิมอะไรทั้งนั้นนะครับมีแอร์หลังด้วยสามารถปรับความแรงแอร์หลังได้ปรับได้จากข้างหลังเลยไฟส่องสว่างก็มีให้อย่างทั่วถึงนะครับแล้วก็จอเพดานอันนี้ก็สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะฮะระบบความบันเทิงอะไรเนี่ยมีให้ที่บังแดดนะครับฝั่งนี้จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะครับเรียบร้อยดีนะครับอ่ะรีโมท ISUZU อะไรเนี่ยยังมีให้เหมือนเดิมนะครับอ่าตัวนี้ ไอ้คู่มือ book service อะไรเนี่ยไม่มีนะฮะเขาไม่ได้ให้มานะ แต่ว่าเราเช็คเลขไมล์ให้แล้วว่าเลขไมล์ตรง แน่นอนเข้าศูนย์ตลอดนะ เป็นรถของ ISUZU ตรีเพชรเองโดยตรงด้วยนะครับอ่ะมาดูสำเนารถกันหน่อย คันนี้นะฮะ มือแรกเลยของตรีเพชร ISUZU เซลนะครับ เป็นรถที่ใช้ในองค์กรของเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแล maintenance อะไรเนี่ย ดูแลดีตลอดอยู่แล้วนะครับ เป็นปี สองพันสิบสาม ปลายปีนะ เรียกว่าเป็นโมเดลแรกของ MU-X เลย จดทะเบียนก็ธันวาคมปี สองพันสิบสาม นะฮะ ป้ายกรุงเทพตั้งแต่มือแรกเลย สีฟ้าเดิมจากโรงงานนะฮะ เครื่องดีเซล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สามพัน ซีซี เลขตัวถังลงท้ายด้วย ที ศูนย์ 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 หนึ่ง ห้า เจ็ด เลขเครื่องยนต์ลงท้ายด้วย แอล เอ็น สามเจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ เดี๋ยวใครอยากดูเล่มจริงก็ทักฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับเอาไปลองขับกันดีกว่าว่าจะมันขนาดไหนกับเครื่อง สามพัน ซีซี ตัวนี้ แต่เครื่อง สามพัน เนี่ยพุ่งกระจุยกระจายแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ ผมนี่ก็เวลาไปเที่ยวก็เคยเอาไป test กันบ่อยๆนะฮะสำหรับรุ่นนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเกียร์ออโต้นะ แล้วเป็น โฟร์ wheel drive ด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ท่องเที่ยวได้นะครับในสไตล์ออฟโรดด้วยนะฮะอัตราเร่งถือว่าดีนะฮะพุ่งมากๆเลย แอร์เย็นสบายระบบเบรกดีเยี่ยม ทัศนวิสัยในการขับขี่ดีเยี่ยมนะครับ มีกล้องมองหลังให้ในตัวนะเพิ่มความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะพวงมาลัยก็ถือว่าไม่หนักไม่เบาจนเกินไปกำลัง firm พอดีมือเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะกับน้ำหนักรถทดสอบวงเลี้ยวกันสักเล็กน้อยหน่อยซิ ว่ารถใหญ่ๆ ยาวๆแบบนี้วงเลี้ยวจะแคบแค่ไหนนะครับ อาอาจจะทำความเร็วได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่ารถเขายาวเนาะแต่เท่าที่ดูอาจจะได้ลุ้นว่าอาจจะพ้นนะครับ อาจจะพ้น นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องช้านิดนึงนะอาจจะต้องช้าช้านิดนึงไม่รู้พ้นหรือเปล่านะท่านผู้ชมไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นอาจจะต้องโยกหน่อยนะฮะคล้ายๆ D-Max คันเมื่อวานเลยฮะไม่ค่อยพ้นนะฮะต้องโยกหน่อยนะเพราะรถเขาใหญ่ล้อเขาก็ใหญ่นะเพราะฉะนั้นกับรถในพื้นที่แคบๆเนี่ยอาจจะต้องโยกนิดหน่อยนิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่า วงเลี้ยวไม่ได้บานมากนะฮะพอรับได้นะถือว่าแค่ประมาณหนึ่งนะฮะเหมาะกับก็ก็ตามสเปคนะรถเขายาวเขาใหญ่อัตราเร่งดีกว่าอ่าถือว่าทำได้ดีระบบเบรกก็ดีเยี่ยมได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะแล้วก็เป็น โฟร์ wheel drive นะฮะที่ครบเลยนะ โฟร์ high โฟร์ low นะใช้ได้ทุกสถานการณ์เรียกว่าไปได้ทุกที่ที่มีทางฮะ อ่าเดี๋ยวไปฟังราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันเลยครับไป อ้าวเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาเบาๆนะบอกเลยว่าพลาดคลิปนี้ไม่ได้จริงๆนะฮะสำหรับ สองพันสิบสาม Isuzu MU-X สามจุดศูนย์ Navigator Auto โฟร์ Wheel Drive ใหม่ แปดหมื่น โอ้โหแล้วเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะฮะตัวแพงสุดเลยนะราคารถใหม่ป้ายแดงอย่างที่บอกนะหนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งพันบา ทนะอายุรถ แปด ปีนะ โมเดลผลิตปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนก็ สองพันสิบสาม นะฮะ แต่เลขไมล์นี่น้อยมาก ๆ เลยนะ แปดหมื่น กิโลเมตรแท้ๆรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะ และย้ำอีกทีนะว่าเป็นรถ ขององค์กรรถของบริษัท ISUZU ตรีเพชรนะ เป็นรถที่ใช้กันในองค์กรนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการดูแล maintenance อะไรเนี่ยยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะเช็คศูนย์ตลอด อะไรถึงดิวเปลี่ยนเขาเปลี่ยนอะไรถึงดิวถ่ายเขาถ่ายเช็คศูนย์ทุกหมื่นกิโลเมตร เช็คให้แล้วเรียบร้อยนะฮะว่าใหม่แท้ๆเลย โครงสร้างรับประกันเหมือนเดิมนะ ไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆแปดหมื่นกิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะจากหนึ่งล้านสี่แสนในวันนั้นนะฮะ วันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านนะขายอยู่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะพิเศษสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้ทั้งใน Facebook และ YouTube นะฮะ ราคาเงินสดกันก่อนเลย ราคาเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โหเรียกว่าก็ถูกลงไปครึ่งต่อครึ่งแล้วนะฮะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะลูกค้าที่ซื้อเงินสดนะฮะแต่ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมครับท่านผู้ชมสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะฮะขอยอดจัดขั้นต่ำ ห้าแสน บาทขึ้นไปนะ ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดให้เลยเหลือเพียง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้เรียกว่าถูกจริงๆนะ คุ้มมากๆเลยนะฮะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ เราก็จะได้ขับ MU-X ตัวท็อป สามจุดศูนย์ Navigator โฟร์ Wheel Drive แล้วไมล์น้อยมากๆนะ แปดหมื่น กิโลเมตร ราคานี้นะยังมีwarranty ให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถนะฮะผมจะเอารถเข้าศูนย์ ISUZU เช็คระยะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถัง ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยหารถสวยอยู่ไม่นานนะฮะ รีบทักทายฝ่ายขายกันมาได้เลยนะครับ ที่ ไลน์ Official ของเรา ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายนะครับ เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี รีวิวแบบด่วนๆคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากท่านผู้ชมดูแลถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.